ให้คิดอันเจ้าสิที่ลูกตีก็อยาก โอนได้ เอาขอเสียงหน่อยแล้ว
ร้องให้จบร้องไม่ได้เหรอ
ร้องได้อยู่
เนี่ยคือบ่ร้อง
แต่ว่าผู้ฟังที่ฟังเลยเพราะว่า
เพิ่นบ่ให้กินเหล้าในวัด
เอาเขากินอยู่ตั้งนอกวัดกันได้ดอกเด็ด
ก็สิเมาออกมาในวัดคือเก่าตัว
เอากินเหล้าเด้เพราะมันกินน้ำโคกเพราะที่ได้ย่างเตียง นิสัย
ปาดอุ้ยมันเป็นตะทักสิอุ้ยจับปั๊บขนหัวลูกเลยอีพอคอย
โอ้ย
พายอย่างพายอย่าง
มันพาธรรมดา
ปาดพายอย่างพอ
พา
ห้องหาที่แตกอีก
เอาพระใหญ่เนาะ
โอ้ยพอผู้นำเอาการแต่งแต่งแต่งตัวลูกเต้าบ่ที่นี่ขออนุญาตให้เจ้าเป็นผู้เว้าเพราะเจ้าเป็นฝ่ายบริหารโน่เออเออเออเขาวัดเขาว่าเหตุบุญเหตุท่าน
เออเออเออ
การแต่งตัวอาจจะไม่ดีไม่สุภาพ
แล้วก็เตือนเตือน น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆเฮา
เออ ว่าไป
การแต่งเนื้อแต่งตัว ขับเขาวัดเขาว่าสมมือนี่มันบ่สมเหตุสมควรปานไหน
มือในสิมาฟังเทศน์หกกษัตริย์
เออมืออื่นก็สิมีเทศอีก นะครับ ผมว่าการแต่งตัวนั้นใส่เสียฉันเดียว
เออสายเดียว
เออสายเดียว
เออกางเกง
กางเกงขาสั้นจำเนี่ย
จำเออเออจำนี่ละ
เออ
เออมันไม่ดี
บานี้พอสมควรที่ใส่เขาวัดเขาว่าผมว่า
เอออธิบายให้ลูกให้เต้าได้เข้าใจว่าเป็นอย่างคือบ่สมควรที่ใส่เขาวัดเขาว่า
เอาพระเห็นเพิ่นที่ค่อยแข็ง
จะปากสุดทอง
เอาอีหลีเลยอีหลีผมมีผู้เฝ้าวัดให้
มันบ่เป็นตะเว้า
เป็นตะเว้ามันเป็นตะเว้าเนี่ย
ไปนั่งยี่อย่างอยู่ถนนเส้นนี้ซะตอนนั้นเอา
โอ้คอยไปซ่อมตัวใดล่ะอีแม่ต้นแม่
โอ้ยแม่ขอโทษแม่
อีอีแม่อีแม่อีแม่ เอออีแม่ อีแม่เอิ้นมานำคือเก่า
บ่ บ่ได้เอิ้นเจ้าได้หรอ แล้วเอิ้นต้องข่อยได้หรอไฟ
เออก็เอิ้นกำกันละอ้าวพวกไรท้อ
เอางี้แม่จากท่านสีชมพูครับดูแลลูกเต่าไม่เห็ดบุญน้ำสมองสุบอด
ครับ อีแม่มาให้กำลังใจตลอด
ก็ท่านได้แล้วอยู่จะไปดังอย่างอยู่ถนนเส้นข้างหน้านี่รถแห่งหลาย
เออ โอ้ไปนั่งไปนั่งซ่อมมึงรถนี่ละ
นั่น
วัยรุ่นใส่รถใส่ถนนทุกมือนี่พากันขี่ไว้ไว้
โอ้ห่วงลูกห่วงเต้าก็เป็นบ่ได้
เออโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงนี่ ใส่กระโปรงสั้นๆนั้นแป๊ด แป๊ด อย่าจะพากันขี่ไว้หลาย
อบตไฟแล้วยานเกิดอุบัติเหตุ
บอกคุณแนมบ่ทัน
ไม่ใช่เรื่องหยังเขา
แนมกระโปรงมันพื้อว่าพื้อว่า
พอจะจะไปบอกจังสันเจ้าเป็นพ่อเขาแล้ว
กระพอนล่ะก็ยังเบิ่งลูก
โอ้ยเนาะ
พ่อไหลสอบบัดมึงเป็นพ่อมึงก็ยัง
มึงไปเลยไปไปมึงเลิกเล่นเลย ไปเลยไปเลิกเล่นเลย
พูดอะไรนะ
มันมีไลฟ์สดไป
เร็ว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 มึงมาเด็กปานนี้มึงสิท่านติ
อะไร
แม่ดาวกับแม่ที่ชมพู่แล้วมาตะกอนโมผุดตัว
เอาแล้วปูสาทับที่เขาบ่
โอ้ยบ้านโกท่ามาหมุนหมุนห้องรอรถผุดตัวปูสัน
เพิ่นญาติบ่ได้เบิ่งไกล
มาปูคักแท้สาน่ะไปไปไปเขาสิมีหม่องปูบ่ได้ไง
ไปปูรอเมี่ยมกันเลยหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหล่ะ
จ้า
มึงสิจูงแม่มึงสิเม่มบ่ล่ะ
วาย
ไป
มาไปที่ไปทัวแท้มาเบิ่งหมอลำนี่ล่ะ
อี
มาผู้เดียวกับย่าน
เออแล้วลูกลูกมานำ
เออเอามามาผ้าผ้าพอได้ผ้าข่อยแลนเนี่ยข่อยยางบ่ข่อยแข็งปานใด
เออผู้ใดจะมาตีกันอยู่ดีตำรวจเพิ่นเก่งกระดอกกระเดียทั้งสอหอทั้งตำรวจ
หุ้ยตำรวจเก่งอยู่ติดทางนี่ก็ได้
เมืองขอนแก่นสุดยอด
เออแม่นอยู่ดอกว่านท่านน้องกรุงกับบ่ขากันน้องว่านเมื่อก่อนเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องฟังลำมันนี่อยู่น้ำกันสอดแจ้งบ่ต้องยานก้นตีกันขากันเพราะว่าเต้าหน้าที่เขาเจ้าเก่งเมี่ยงขอนแก่นนี่
แม่น
บ่มันเก่งแต่คุ้มงานเด้
เก่งอย่างแน่
ตั้งด้านกระเป๋าเหล่าก็เก่งคือกันวะ
ไป
เพิ่นไปตั้งอยู่ใส่
นี่เด้นี่ร้านเราเนี่ยก็มีอยู่รอเส้นทันนี่ก็เยอะ ตำรวจสั้นหนึ่งแห่งหลาย
เอาสั้นถึงแบบใด
ขึ้นสั้นสองบ่ได้เมา
โอ้ยกะสิยีก็เจ้าอยู่ดอกกันลอยๆนี่เท่าๆนี่
โอ้ยเห็นข่อยไปสิข่อยมีเงินเหรียญกินอยู่ที่พ่อใหญ่ดิด
เอาเป็นข้าราชการด้วย
บ่แล้ว
เดือนหยัง
คนพิการข่อยแปดร้อยพุ่นเนาะ
มันนั่นสิ
ลูกข่อยปัญญาอ่อนก็ได้อีกแปดร้อยเป็นพันหกเลย
โอ้ยอีเอ๋อนี่นะ
เออ บาทที่นี่เงินดิจิตอลข่อยก็ได้ก้อนหมูเฟสแรก ซุปเจ้านั่งตาเหลี่ยมมันๆในถาเฟสสามในซุ่มอยู่นี่
แต่ที่ได้เฟสแรกพร้อมเจ้าละพื้นนึงหนะ
โอ้ยเปิดรุ่นในระบบอยู่ระดับสามระดับสามอยู่เพราะปนั้นแล้ว จ้างกับบ่ได้ทั้งนี่แหงปึกบานโกท่าแหงคัก
คือสิว่าเพิ่นปึก
โอ้ยเขาบอกเพจเอาเงินอยู่ธนาคารนี่เขาว่ายายถ้าอยากได้ไวไหนผูกบัตรพร้อมเพย์กับสมุดบัญชีใส่กันนะเขาว่า
โอ้เพิ่นแนะนำกะดีปานนั่นตัว
เขาห้าเพราะอยากว่าน้อยฮัดบัตรกับสมุดใส่กันมันจะได้มองใดวะ
บ่เป็นผูกแบบนั้นบอก
มันจะโอนเข้ามาหนึ่งผุดเงินว่าจะที่นี่
รู้จักเล่าบ่ล่ะ
พูดบ่จากได้หุ่นจังหวัดคุ้มจ้ะ
ผู้ใด
คอยนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อย่างเลียวหยาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหาเบิ่งคนนี่ละ
เดี๋ยวเบิ่งไปได้อย่าง
โอ้คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เออหลายตัวก็จะเป็นหยัง
บัตรละร้อยเนาะ
เออมาเอาบุญ
ที่กัน
สร้างพระใหญ่น้ำกันพระเจ้าใหญ่นั่นน่ะเห็นบ่ฐานเพิ่นอยู่หัน สร้างเรียกสร้างงานนะอยู่บ้านลอยๆนี่
ฮะ
สร้างเรียกงานอย่างอยู่บ้าน
โอ้ยข่อยก็เป็นแม่บ้านผัวข่อยเป็นอบตแม่นบ่ล่ะ
เออ
ขันย่ามนี่ก็ว่าปานใดดอกแต่ว่าย่ามฟ้าย่ามฝนนั่นโอ้ยข่อยดูเขายังต่อแถวตำบลนี่
เฮ็ดอีหยัง
เอาไปหารับจ้างลกก้าแล้วเนาะกับลูกข่อยไหม
ลอยๆอย่างสิมันสิลกเดี๋ยวพอเครื่องมัน
หลวงพ่อพระตีกองเพี้ยนเขาได้หาร้อยมัดพุ่น
อีหลีจิ
เออ
สาธิตให้พี่น้องดูหน่อย
นั่นพ่อยดีจากเบื้องแม่ลูกกาเอาอีห่าเนี่ยก็นั่งอ้าปากเซเวียอยู่
อีหยังแม่
พาแมงลกกา
โลกา
เออพาแมงลก
อยากเห็นคนลอยโลกาน่ะนะ
เออ
ขันคนลอยโลกามันจะเป็นต้องบอกต้องสอนได้ไง
คันแท้มาหน่อยดิเบิ่งเนาะ
คู่หน้าน้อยแม่นบ่ล่ะ
มึงเสียที่บายแม่นรู้กูเมียได้เดี๋ยวนี้ ถ้ากูยืนซักอยู่นี่ก็บ่แห้งแล้ว
เอาขสัตว์ค่อยไต่ไปแม่ค่อยไต่ไปค่อยไต่ไปขวยมดแดงแม่ขวยมดแดงขามขวยมดแดงขวยมดแดงมันสิย้อนเล็บผมมันขามไปค่อยขามไปน้องสาแม่น้องสาน้องสาอยู่หันมันสิตก
กูฮอดแล้ว
เอาคือที่หอดตะกร้าไว้แท้
ว่าเรา
มันบ่ไกลปานนั่นเนาะตากากับเทียงหน้าเนี่ยไม่ใช่โดมเราเห็นไปไกลๆนึง
อีแม่มาไปดิ
อืม
อีแม่มาไปฮะ
มาไปอูแต่ลูกเรามาแล้ว
โอ้ไอ้แล้วมาแล้วบอกอ่าอ่า
เอาก้มลงมาเลยก้มลงค่อยลุกค่อยลุก
กบ
ลุกก้มก้มก้มคอศอกตั้มตั้มก้นขี่เงี้ยเงี้ยศอกตั้มตั้มก้นขี่เงี้ยเงี้ย
จะบ่ต้องลุ้นน้ำข่อยดอกยายข่อยก็สิค่อยเฮ็ดไปนี่ละมันก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดละ
เอากบลง
ก้มลงมาเลยก้มลงลุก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 ยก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 กูใจสีขาด
หมุนหมุนเตะ
เตะมาดิเตะ
เตะกา
ค่อยเตะเตะว้ายเฮ้ยเอาขึ้นแมวขึ้นเร็ว
อีห่าเนี่ยเพิ่นเลยเสียนกาบังกู
ดากเอียงจะกล้าเบ่งคนออกมาไหม
เมียที่พาออกทางดากกูไม่ได้ออกมึงทางนี้ได้เลยนี่
ออกทางไหน
กูหักออกคือหมาเมาเรานี่
เอาเตะกาก่อน
บ่เตะดอกไง
เนี่ยคือจะเตะ
ตะเกียงมันก็ซีดออกนี่ก็ห้าฟงพอแห้งเลย
เอาสิมันสิเดือกปูสาดเบิ้งหมอลำซะข่อยว่า
เอ้ยพวกมาลำซะเนาะ
เออเบิ้งมาลำ
เบิ้ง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 หมอลำเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาไอ้
หัวมึงกูบ่อยู่เด้อ
กูน้ำหายาก
มาแล้ว
กูน้ำหายากหาซาภาคเกทีนอีออสมออีประธานอสมอไง
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมียจะเป็นประธานอสมผู้หนา เอามันคือลอยคือเป็นทั้งที
อือ
บ่ลอยจังไดข่อยร่องยาก่อนลูกบ้านเว้ย
มัน บ้านทั้งที่แล้วมันก็เป็นทั้งที่แล้ว นิสัยอ่ะ อีปอบเพิ่งว่าจะเป็นหยังก็เป็นหยังก็เป็นตอนเขาไปฉีดวัคซีนมาทันทีเข็มหาเข็มมันกับว่าพอดไอ้
เอาแล้วเป็นโควิดอยู่บอก
มันเป็นก้อนหมูผุนข่อย
เป็นก้อนหมูเขาตายบึ้มบึ้มอีปอบมีพ่ตายเอ้ย
กูจิตตายยังกูยานกูหันใจบ่ออกเว้ย
อีภาคกีเบิ้งกูกูเราเราคุ้มกูพาไปโรงพยาบาลพาไปเฮ็ดบัตรคนพิการปะนะ
เอาก็ทำได้นะบัตรคนพิการนะนะแล้วก็ต้องมีหมองเก็บหมองป่วยหมองอีหยังพิการหมองใดหมอมันจะถาม
เออ
ระวังไหน
มันว่ามันกำเนี่ยมันอ่อนแรงมันว่า
ทำได้บัตรคนพิการ
บ่ได้
เป็น เป็นหยังก็จะบอกไหนแล้วการมืออ่อนแรง
กูถามสาเหตุแล้ว
สาเหตุวางไหน
มันสับไผ่บ่แตกมันว่าภาคมึงไป
ไปใช้เอก
มื่นกูที่พาไปโรงพยาบาลนี่
เออเออ
ไม่ได้บ่ได้เบิ่งลูกโก้ซ้ำไปหาตาหมอหมอได้กระไดได้กินตั้งแต่ยาอิ่มก้อนเข่าไปได้ยาหลายก็ดอไปโรงพยาบาลไหมนะมือนจะไปโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเด้อ
มา ไปยังโรงพยาบาลศูนย์ความเพียรไปยัง
หมอว่าบ่มวนว่ะ
อืม
หาว่าไปทั่วเขา
อีปอบงูไปทั่วกูแหงไปอยู่วงเวียนนี่
เพิ่นว่าไอ้เฒ่า
คือมึงว่านี่นะ
หายากหาซาแต่ละมือแต่ละเว้นเราคอยบ่สั่งเวียกสั่งงานพี่น้องเอ้ยเราคุ้มตายตาหาผัว
เออ
จ้างมันไปสั่งอยู่ใส หาจะได้กับพ่อพอปืนนี่ ปาด
ไม่อยากรู้วันวาเลนไทน์เลยบุญเดียว
อีกดอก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 
ไม่ต้องดอกตามหาผัวผัวเป็นไผ่ก็จะตามหาเรา
เอาผัวข่อยมันมาคุ้มงานอยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุมงานต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เออผัวข่อยเป็นตำรวจเนี่ย
ป้าได้ผัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว้ายข่อยภาษีแล้วคนธรรมดาข่อยสีแต่ตำรวจพูด
น้ำหาเราอย่างไร
บนน้ำหาจังไดมันมารักษางานข่อยยินเด็กหน่อยเขาว่าผัวเจ้าบ่ได้ไปรักษางานดอกมันไปสแตกเราเมาแล้วมันก็เอาผู้สาวไปเซิ่ง
หาบอกใส่ลายผัวบ่แม่นแนว
บ่ได้ใส่ไล่ข่อยหูจักนิสัยมันดี
เดี๋ยวเดี๋ยว เล่าออกบ้านเมื่อไหร่
ออกบ้านจะได้ก้อนปีไม่พุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เจ็ดวันอันตรายคุณอา
เออเดือนกว่าละแม่
มีนเขาวันวาเลนไทน์แล้วเดือนกลัวแล้ว
หันเราคนเล่นน้ำหามันขันข่อยเห็นอยู่แสงข่อยจะนั่งเหยียบข้อคักๆเลย
บ่ทันกลับบ้านจะเถื่อ
บอกกลับจากเทียข่อยเป็นห่วงผัวข่อย
ใช่คนนี้ไหม
อยู่ใสเดียวนะ
นี่
นี่เราประกวดยิ้มนี่ล่ะ
ป้าจนว่าตาดำเมิดสวัสดีครับ
สาเหตุที่มันตาดำมันสแตกน้ำท่อมไหล กินเข้าไปกินแล้วก็ค่อยบ่แข็ง
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง
ปาดเสียงมารอคือเก่าอยู่เนาะ
ญาติโกโหติกา
ว้ายญาติโกโหติกาจังไดเว้าผิดเว้าไม่
วันนี้ผม ได้รับสันธานุมัติ
สันธานุมัติจังไดหลวงพ่อเบ้ากับท่ายกตัวหันน่ะ
เหรอ
หุ่นมันเหลือเหลือดากดากอีหยัง
ผมในนามสวป
โอ้โหสารวัตรปราบปราม
สัปเหร่อวัดป่า
มหาสเตียกอีหยังวัดบ้าน
วันนี้ได้รับมอบหมายมาดูแลความสงบเรียบร้อยภายในงาน
เออ ไข่แน่
บ้านโกธา
ถูกต้องแล้ว
กรุณาอย่าตีกันนะ
เอาคันตีกันเป็นอย่างล่ะจับเลยมันบอ
คอยหนี
สีนี้เฮ็ดหยังเขาจ้างมารักษาความสงบแหม
เอากระบอกคอยมารักษาความสงบ
เออ
ถ้าสงบคอยจังรักษา
โอ้ยเสียดายเบี้ยเลี้ยงเด้เนาะ
ถ้าตีกันคอยหนี
เอาแล้วถ้าปอดแหลมึงสิว่าไป
การทำงานดูแลรักษาความสงบเรามากันเป็นทีม
ถูกต้องแล้ว
มาวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มากับใคร
มากับท่านพตท
โอ้โหมากับท่านพันตำรวจโท
พ่อค้าตะกแตนทอด
สามตักห้าสิบบาท
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าสงสารเจ้าหน้าที่
เออ
มาดูแลความสงบเรียบร้อยง่วงหลับง่วงนอนเพราะว่างานมันสว่าง
แม่แล้ว
ถ้าง่วงนอนก็ไปนอนบนศาลาการประเรียนได้นะ
โอ้หลวงพ่อว่า
ใช่
ไปบ่บาทเนี่ย
ไม่ไปละเกรงใจท่าน
เอาบ่ไปนอนศาลาแล้วไปนอนใส่
ไปนอนรอรอ
โอ้โหไปนอนโรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
ทั้งหลังมองรถบ้านจอดเนี่ย
อืมกำลังนอนหลับหลับอยู่
เออ
นอนหลับหลับอยู่ท่านผอ.ก็เลยมาปลุก
เอ๊ะใครเนาะผอ
ผัวอีเอิบ
อุ้ยเออไปเออผัวมึงมาปลุกผัวกู
บอกว่าเจ้าหน้าที่อย่ามานอนตรงนี้เลยอากาศมันเย็นเดี๋ยวจะเป็นปอดบวม
แม่นแล้วเพิ่นห่วงใย
ก็ให้ก็ให้ไปนอนสภ.
ถูกต้องแล้วเป็นตำรวจต้องไปนอนที่สถานีตำรวจภูธร
สะพาน
รถสั่งว่าเหยียบข้อมันไต่เนาะ
ก็เว่าถึงอีเอิบนี่ก็มันมีบุญคุณต่อข่อย
เอามีบุญคุณจังไหนอีเอิบเบ้าสู้ฟังกันนา
งวดว่างหันเลขมันออกหาหนึ่ง
เออ
อีเอิบเนี่ยข่อยฝันเห็นมัน
เอาจะซื้อตัวใด
ข่อยไปซื้อเก้าแปด
เอาเจียวอีหยังกันกับอีเอิบ
เอา มันออกหาหนึ่งข่อยลืมตีแล้ว
ตีว่าจังใด
อีเอิบไปหน้าข่อยฝันเห็น
เออ
เอิบหาหน้าหนึ่ง
โอ้ย ทันเลขออกกะตีจังได้มันกระเถือกอีพอกู
นั่นเลยบ่ถือ
ไอ้เมาคักเมาเนี่ยไปยังมาเมาโพดเมาโพดเมาเมาจังสี่กะเสียกะลูกไปตั้งด้านจับแอลกอฮอล์
อืม
พี่เราอยู่แถวแต่บ้านแดงก็เห็นหลายคือหยังนี่ จับแอลกอฮอล์กันยังบ่พอได้ปะเนี่ยจังไหนจังไปตั้งด้านตรวจเหี่ยวอีกเป็นหยังคือมักตรวจแต่เหี่ยวเท
ขั้นตรวจขี่มันเหม็น
กูสร้างผัวกู
แต่ว่าตำรวจคือคอยนี่ บ่เป่าแอลกอฮอล์เด้
อ่าบ่เป่าแอลกอฮอล์บ่เป่าอันนั้นเป่าหยังซะนะ
ตำรวจคือคอยนี่มักดูด
ดูดหยัง
เห็นผู้ชายนี่มักดูด
เจ้าเป็นเกย์ที่เท่า
<laughs>
เอาจังสี่ถ้าเถ่าเอ้ย
เอาอย่างไร
ในฐานะเจ้าเป็นตำรวจเจ้าสิปราบปรามอบายมุขและปราบปรามยาเสพติดจังไหนโดยเฉพาะเมืองขอนแก่นและเขตเทศบาลบ้านนั่นบ้านนี่บ้านโกท่าคือกันยาบ้าหลายหลายเจ้าจังไหนจังเฮ็ดให้ยาบ้าหมดไปเอา
หุบปาก
เอา หูเป็นอย่างข่อยเว้าความจริง
เจ้าอย่าเว้ามันเสียชื่อเสียงพี่น้องบ้านโกท่าพี่พี่น้องตำบลศิลา
เอาเสียชื่อเสียงจังได
พี่น้องอำเภอเมือง
เม็ดละสิบกว่าบาทเด็กน้อยติดง้อมแง้ม
อุ้ยมันบ่มีดอกเพิ่นรณรงค์ดีคือหยังโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้มงวดตรวจขันดี
เออ
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการเพิ่นตรวจขันดีคือหยังนี่
บ่
เออยาเสพติดนี่ไม่ให้มี
บ่เอาให้มี
ยาบ้านี่บ่มีในบ้านโกท่านี่
เอาบ้านโกท่ายาบ้าบ่มี
บ่
เจ้าคือฮู้ว่ายาบ้าบ้านโกท่าบ่มี
คอยไปหาเลาะซื้ออ้อมแดนนั้นมันไร
หาตังทองเอ้ยเฒ่าเอ้ยเจ้ามารักษางานกะหากว่าอยู่เด็กน้อยเขาโทรไปบอกข่อยว่าเจ้ามีผู้สาวใหม่มันแมนอีหลีติอยู่กับข่อยแท้ๆเจ้าคือไปมาคนใหม่
โอ้ยก็บ่มักจังไดเนาะมันเหลียวเห็นหน้าเจ้านี่ข่อยบ่มีน้องพอเหรอนี่
แม่นหยังน้องพ่อ
อารมณ์เรา
บ่งอกงอกแงกแงกจังเม็ดติเฒ่าสุดเขียวๆจังสิเจ้าบ่คือจะกินลาบเท่าจักหน่อยบ่
บ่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 มี
บ่มีหยังละเอา
เพิ่นเอิ้นเจ้าอ้ายอ้ายว่าซั่น
เอาข่อยผู้ยิ่งได้ละเอี้ย
ไป
ไปหยังล่ะ
ไปหาเพิ่นเนี่ย
เออไปหาเพิ่นจะเข้าก่อนเดี๋ยวจังไงบ่พ่อหาหน้าที่บ่ค่อยก็เศร้าดอกบ่ค่อยเรียนตามสเต็ปตัวไปบ้านหยังก็แล้วแต่
อืม <laughs> เล่นตามหน้าที่ไปสละพี่น้อง
แม่น ผู้ใดบอกให้เต้ย หูดาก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 
<laughs> หูดากแล้วนี่แม่จะเป็นว่า
ไปนั่งสักวันได้ใหญ่เด้อจังไงจังเตยเตยแบบชนิดว่าให้หีเมียกไปเลยล่ะขึ้นนี่
จะมัน <laughs>
บ่หยอกกันซื้อได้ใหญ่ข่อยเป็นคนจังสี่ละไอ้จังสี่ดอกเข่าเห็นหน้าข่อยเจ้าบ่มักจังเม็ดสมบ่
บอบอบอมันบ่มีอารมณ์เห็นหน้าเจ้ามันเมื่อย
ป้าสิเมื่อยหาจะแตกไอ้หยังเหนื่อยก็พักผัวไม่รักก็หาใหม่จะร้องไห้ไปทำไมหาผัวใหม่ควยใหญ่กว่ามึง
เออ แต่มันมึงเว่าคักเนาะ
เอาอีหลีละบอกให้เลิกเราเลิกอยากไปยังคือมาเลิกกินเราซอกงอกแซงแอกเลิกซะเถ่าเอ้ย
เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก
ถูกต้อง
เลิกกิ๊กเลิกกักเมียรักใหญ่
อ๋อ
เลิกพนันเลิกสูบมาเมียพอใจ
โอ้เฮ็ดคือเนาะ
<laughs> ถ้ามึงเลิกหายใจวันไหนกูนี่ไซโย
โอ้ มึงสิให้กูตายกับหมองสติแซ่บ
เพราะว่าแล้วขันมึงตายนี่จ้าแซบนี่จ้างหมอลำมางานสามหมื่นสามคืนคนนี้
ผู้หมวดขาหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าซื้ออะไร ผิวดำแดงร่างใหญ่ๆ เขาเข้ามาตอน